และสิ่งสำคัญที่เราสังเกตเห็นก็คือพระหลายรูปท่านมีเมตตามากๆเลยนะคะ อย่างพระรูปนี้เมตตาท่านสูงจริงๆค่ะ เขาว่าเมตตาธรรมท่านสูงมาก เห็นเหมือนว่าน้องหมาเนี่ยหลุดออกมาจากบ้าน พอหมากลับเข้าไปปั๊บปิดประตูให้เลยค่ะคุณผู้ชม แต่ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตบอกว่าแก๊งน้องหมาที่หลวงพี่ท่านปิดประตูให้เนี่ย มันไม่ใช่หมาบ้านนี้
อ้าว
มันหมานอกไม่ใช่เหรอ
หวังดีอะ
มันเป็นหมาริมถนนคุณขาแล้วเมื่อกี้มันวิ่งเข้าไปกี่ตัว
เอ อ สองป่ะ
ท่าน
เหมือนสองอะ
ฉันว่าเกินเกินคุณจิตดี
จริงเหรอ
อ่ะ
หกเจ็ดตัวได้
เอาดูสิ
มันมาแล้วหนึ่ง
วะเนี่ย
อ่ะหนึ่ง
ตัวที่หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมันออกได้
เอ้า เฮ้ยมันออกไงอ่ะ
หมาเป็นของเหลวเหรอ
อ่ะเอา
เอาเพื่อนออกแล้ว
ตัว
อ๋อมีช่องมีช่อง
ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่และตัวที่ห้า
อ๋อสาม สี่ โอ้โห
ห้าตัวเหรอ
ห้าตัวหมดยัง
โอ้โห
หมดยัง
อ๋อมันมีช่อง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วที่คุณพระท่านปิดประตูเออหมดหมดหมดแล้วหมดแล้วอันนี้วนมาใหม่
เอ้า หกเอาไม่ใช่อ๋อ อ๋อหมดแล้วนะ โอเค โอเค
คือที่กลุ่มหลวงพี่ปิดประตูให้น่ะมันไม่ใช่บ้านมันเข้าใจว่าหลวงพี่เดินบินน่ะยิ่งเป็นพระใหม่กลิ่นมันไม่คุ้นเคย
อืม
อืม
จีวรบินรีบวิ่งมาปิดประตูเลยคุณขาสุดท้ายไอ้แก๊งนี้ถ้ามันพูดได้บอกหลวงพี่ไม่ใช่บ้านผมแต่คุณพระท่านช่วยไงท่านเมตตาแต่ผิดบ้านไปหน่อยค่ะงานนี้ชาวเน็ตขำเลยอ่ะคุณผู้ชมบอกมาเป็นทีมมันก็ออกมาเป็นทีมอ่ะเนาะโอ้แต่หลวงพี่คาดว่าน่าจะมาใหม่จริงๆ
ท่านก็เมตตาเหลือเกินอืม แล้วเดินกันเป็นพวนไม่มีใครเตือนท่านเลยเหรอ
ก็เป็นไปได้ว่าเป็นพระบินใหม่ทั้งรูท
ว่าผิดบ้าน อ๋อครับครับครับเพราะฉะนั้น
<laughs> มาพร้อมกันไปพร้อมกันกลัวพร้อมกันปิดประตูขังน้องหมาสุดท้ายผิดบ้านจ้า
อืม น่ารักจริงๆฮะ
ค่ะ